โอเคพี่น้อง รอสักยาอยู่ตอนนี้กันเนาะ เรียบร้อย ไข้ขึ้นแฮงเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศ อ่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่า อ่ามื้อนี้บ่าวเตียงก็เข้ามาในเมือง พี่น้องเอ้ย ว่าสิเดินทางไปเหนือแต่ว่ารู้สึกว่าปวดหัวมันเจ็บคอหลายมื้อแล้วนะ อืมแบบเพลียๆหน่อยหนึ่งก็เลยสิ อ่ามาให้หมอกวดเบิ่งก่อนไปคลินิกนั่นแหละที่เคยไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันก็ไวแหน่จวดแหน่ อ่าย้านเป็นไข้อิหยังบ่หรือว่าจั่งใดสามสี่มื้อนี่ยังบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เลย สิมากวดเบิ่งก่อนกวดเลือดเบิ่งก่อน เมื่อวานนี่ก็ไปพาแม่ไปโรงหมออยู่มุก แต่ก็บ่ได้กวดเนาะพาแต่แม่กวดมื้อนี้มากวดเจ้าของอ้าโธ่ เที่ยวเข้าแต่โรงหมอพี่น้อง ฟังเบิ่งฉีดยามีเหือมีแรงก็จั่งตอนแลงพู้นล่ะจั่งเดินทาง แต่ว่ามันบ่ค่อยมีแรงก็น่าจะให้บ่าวยาวขับรถเพราะว่าบ่าวยาวไปนำอยู่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ อืม อากาศเปลี่ยนไปลาวใต้นี่ก็เย็นหนาว มาพี้บัดร้อน เป็นพี่น้องเอ้ยเป็นไข้โอ้ย อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยคลินิกหม้องเก่าหม้องเดิม อืมบ่รู้ว่าสิคิวหลายหรือบ่เนาะ อ่า อ่าพี่น้องเอ้ยไปกวดก่อนบัดนี้เนาะ หน้าก็สีแดงๆเนาะ เป็นไข้ขึ้นพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายตอน ใกล้จะเที่ยงแล้วแหละสิบเอ็ดโมงกว่าเนาะ ไปลงไปพบหมอก่อน โอเคตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยได้จับบัตรคิว ได้คิวที่สิบสี่เนาะ รอกวดนำกันว่าจะเป็นได้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยามากิน อ่า เป็นไข้ธรรมดา เป็นไข้จากคออักเสบหรือว่าต่อม อ่าต่อมสิ้นอักเสบ อยู่บ้านเขาเอิ้นว่าอะมิดานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่ก็คือใบผลกวดพี่น้องเนาะ อ่า คลินิกบุญโฮงแสงอรุณ ห้องกวดพยาธิ ก็น่าจะ บ่เตียง <coughs> บ่เตียงเป็นสองอย่าง คืออันน่ะติดเชื้อ แบบว่า ในกระแสเลือดที่ว่าติดบ่เตียง อ่ากระเพาะ เป็นบาดนะนะกระเพาะอักเสบพี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้ก็ อ่ามันมันก็บ่ดีอยู่แล้วเนาะกระเพาะอักเสบมันเป็นบาดแล้วเราก็ เพิ่นบ่ให้กินเผ็ดกินหยังให้รักษากระเพาะไปนำมีสองอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเม็ดเลือดขาวจะขึ้นหลาย ความดันก็จะขึ้นหลายเนาะ อ่าแล้วก็ ไข้ อ่าไข้จากคอ คออักเสบอะมิดานหรือว่าต่อมซินอักเสบ มันอืดน้ำลายแล้วมันมันมันเจ็บนะ พี่น้องเอ้ยก็ก็เป็นไข้ปกตินั่นแหละก็สิเว้าได้ก็ได้เนาะ บวกกับพักผ่อนน้อยแหน่อิหยังแหน่มันก็รวมๆกันพี่น้องเอ้ยก็ อ่าถือว่าเป็นไข้ก็บ่เป็นหยังเนาะเราก็ กินยาแล้วก็พักผ่อนจักหน่อยตอนแลงๆก็จั่งเดินทาง ถ้าบ่เตียงขับรถบ่ไหวก็สิให้บ่าวยาวขับเปลี่ยนเพราะว่ามีบ่าวยาวบ่าวตูนบ่าวบุญไปนำเด้ อ่ารถสองคันพี่น้องเอ้ยสิให้บ่าวยาวขับ บ่เตียงก็สินอนไปในรถเนาะกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนคิดว่าน่าจะ โอเคพี่น้องเอ้ย ไปไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่งสิไปกินหืดกินยาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วจั่งว่ากันสิพักผ่อน ก็พู้นแหละทาง <coughs> หมู่คู่ก็ท่าอยู่ ตอนบ่ายๆพู้นแหละจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ย อ่าขอมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เป็นห่วง และก็ให้กำลังใจโดยตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อขอมกขอบใจหลายๆ ไปหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวอาหารตามสั่งก่อนเด้อบาดนี้ อ่า กินข้าวกินข้าว กินข้าวแล้วก็กินยา มีเหือมีเฮงแล้วก็เดินทางต่อพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ คนหลายเนาะตอนเที่ยงๆอืมหลายเติบพอสมควรอยู่ ไปกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยมาแล้ว บ่เตียงสั่งผัดกะเพรา ผัดกะเพรา หมูเนาะแล้วก็เกาเหลา ที่อยากสดร้อนๆพี่น้องเอ้ย ร้อนๆลวกปากจะบาดเนาะ มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วก็ อ่าเดินทางต่อบาดนี้ อ่าจักสิแนวใดแล้วจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าไหวบ่ไหวก็จั่งว่ากัน กินหืดกินยาเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ ยันว่ามันเมื่อยแฮงก็หยุดอาจจะพัก พักก่อนหรือว่าจั่งใดก็พังเบิ่งก่อน แต่ตอนนี้ก็ธรรมดาอยู่เนาะมันก็ไม่เมื่อยปกติ ตามที่เราเคยเป็นนั่นแหละกินยาแล้วมันก็เซา พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันอยู่เซโน พี่น้องเอ้ยร้านเก่าร้านเดิมนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้องกินยาก่อนบาดนี่ อ่าเพิ่นจัดยาให้เนาะ กินยาก่อนเผื่อมีเหือมีแฮง ลายก็ดอกยาก็จักยายังยายานี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอย่าง ฮ่าโตพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ อ่าโตเหือแตกสะเลยบาด โอ้ เพิ่นซักยาให้แล้วก็กินยา เหือออกฟวะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ก็คือสีส่วงๆอยู่ เพราะมันไข้ขึ้นข้อเนี่ยนะข้อบิดาน อ่าข้อต่อมสิ้นอักเสบนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ถือว่า เป็นดูอยู่บ่เตียงก็ส่วนหลายก็สิเป็นนั่นนี่แหละ อ่า ต่อมสิ้นคออักเสบเนาะแล้วก็ติดเชื้อในกระเพาะ เนี่ยมันเฮ็ด ให้พาเป็นไข้นะประมาณนี้แหละ พังเบิ่งเดี๋ยวบ่เตียงสิเมื่อนอนพักมันก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะ สักสองสามชั่วโมงมีเหือมีแฮงบางทีก็จนตอนแลง จึงเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่ามันยัง เบาอยู่มันยังบ่ อ่าหรือว่ามันหนักเนาะถ้ามันหนัก มันบ่ทุเลาเลยก็อาจจะพักก่อน หรือเลื่อนเป็นมื้ออื่น พี่น้องเอ้ย อ่าเลื่อนเป็นมื้ออื่นก็ยันแต่บ่ทันนะนะเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ขึ้นเฮือนใหม่ อ่าเผาตองเรืองหั้นแต่ก็เฮาได้นัดกับเบาบุญนำไปแล้วนะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฟังเบิ่งก่อน อ่าลางเทื่อมันก็ เอาร่างกายเจ้าไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ แต่บ่เตียงสิยึดถือยึดมั่นในคำเว้าแฮงได้ ถ้าได้เว้าแล้วต้องไปให้ได้นะพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เตียงบ่บ่เป็นหยังบ่มีหยังนี่บ่มีหยังค้างคาแน่นอน อ่าบ่เตียงไปแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ นอกจากว่าสุดวิสัย สุดวิสัยมันมันเหือแฮงมันบ่ได้มัน บ่สมบูรณ์มันบ่โอเคเลยแม่นแม่นเราต้อง ก็พักก่อนก็พังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า จักสิว่าแนวใด ถึงบ่เตียงก็ อยากไปอยากไปตามคำเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจะพังเบิ่งก่อน เพราะว่าเดินทางไกลนี่นะ ไปก็อาจจะบ่ฮอดต้องได้พักอยู่หม้องใดหม้องหนึ่งก่อน อ่าแล้วก็ เดินทางต่ออีกพี่น้องเอ้ย อ่า เอาสำหรับคลิปนี้บ่เตียงก็ต้องขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่ติดตามโดยตลอดมาแล้วก็ฮักแพงให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเอ้ยบ่เตียงเจ็บผู้เดียวก็พอแล้วเนาะ อ่าพี่น้องก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าไป อ่าขับรถกลับบ้านกลับช่องก่อนบัดนี้ไปนอนพักจะเล็กจะน้อยกันได้ก็ ตอนแลงๆจังว่ากันนะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อขอมุกขอบใจหลายๆที่เป็นห่วงเป็นใย